ถ้าคุณทำธุรกิจแล้ว คุณจะเข้าใจ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ ผู้มีประสบการณ์เท่านั้นถึงจะฟังเข้าใจ หลังจากเริ่มทำธุรกิจ หลังจากเริ่มขายนู่นขายนี่ คุณจะรู้ว่าคนแรกที่ซื้อสินค้าของคุณ คือคนแปลกหน้า คนที่ไม่เคยซื้อสินค้าของคุณ หรือบริการของคุณเลย ก็คือเพื่อนที่คุณคิดว่าเป็นเพื่อนสนิท คนแรกที่ตีตัวออกห่างจากคุณ คือคนที่คุณเคยช่วยเหลือ คนแรกที่ดูถูกคุณ คือญาติพี่น้องของคุณ แต่เมื่อวันหนึ่ง คุณประสบความสำเร็จ แล้วจัดงานเลี้ยงชวนทุกคน คุณจะพบว่าทุกคนมากันครบ ยกเว้นคนแปลกหน้า คุณเห็นด้วยไหมครับ คนแปลกหน้า กดติดตามผม Alibàba ครับ